ตรงนี้คือ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำพี่น้องทั้งพูดครับผม นี่ครับ แต่ละวันก็จะมี คณะทัวร์นะครับนะ ไม่ได้เป็น ผู้ใหญ่หรือเด็กครับผมนี่เห็นบ่เนี่ย คณะทัวร์อันนี้ก็คือ รถทัศนศึกษาครับพาเด็กๆเนาะ พาผู้ปกครองมาเที่ยวครับผมแต่ละวันก็จะมีอย่างนี้ครับผมนี่ จะมีรถทัวร์ นะนำนักท่องเที่ยวครับผมนำคณะ นักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยวชมครับ ไม่เว้นแต่ละวันพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง ดูว่าปลาอะไรครับผมนี่ นี่ครับ ปลากระเบนพี่น้อง สวยงามครับผม นี่ครับนี่คือ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับ ทางเข้าครับผม เข้าไปข้างในครับ ต้องเสียค่าบัตรเข้าไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศ ข้างหน้าก่อนครับผม มา เราไปดู ปลากันครับ ผมบอกว่าห้าม จุ่มมือลงบ่อปลาห้ามให้อาหารปลาครับ ปลา จระเข้หรือปลากา นี่ครับ โอ้ครับผม
น้ำในข้างนอกน้ำหายไปแล้ว
นี่โอ้ตัวใหญ่แห้งเนาะ
พ่อดูหอย
นี่ไงปลา
ว่าไง ปลา
พ่อพ่อคือยาวแท้
โอ้เยอะเลยเนาะปลาจระเข้ เอ๊ะมันเหมือนปากมันเหมือนจระเข้อย่างนี้ <laughs> นะ โอ้เพิ่งเห็นนะในปลาจระเข้เป็นอย่างนี้ปลากดหางแดงเอา นี่ครับโอ้หลายตัวเลยพี่น้องนี่นั่น ดูครับผม เออ เหมือนจระเข้จริงๆพี่น้อง อ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ เป็นครั้งแรกครับผมที่มาเห็น เออปลาจระเข้ โอ้ตัวยาวใหญ่เลยพี่น้องนี่ ตัวหนึ่งน่าจะประมาณโอ้ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลแล้วครับผมเนี่ย นี่โดยเฉพาะตัวนี้ครับผมนี่ใหญ่มากครับนี่ ครับมาดูฝั่งนี้ครับผมอันนี้คือปลากราฟหรือปลาแฟนซีกราฟ นี่ครับ ดูครับผม ดูว่าสวยงามขนาดไหนครับนี่โอ้ เยอะเลยครับผมนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลย อื สวยจริงๆครับ นอน โอ้ตัวนั้นใหญ่มากเลยนั่น มีหลากหลายสีมากครับเนี่ย บ่อนี้คนก็ห้ามจุ่มมือลงบ่อปลา คนย่านปลากัดมือเขาวะ นี่ มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยโอ้เยอะจริงๆครับนี่ ตัวเล็กๆก็มีครับนั่น เยอะเลย นี่ครับ อัตราค่าบริการเด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาท ได้มาแล้วครับผม บัตรสามสิบบาท ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับ โอ้ ครับผม โอ้เข้ามาข้างในเย็นมากพี่น้องเย็น เย็นสบายครับผมนี่เข้ามาก็เจออย่างนี้ครับผมนี่ โอ้สวยงามแห้งพี่น้อง อันนี้คือปลาในครับผม ปลาในพี่น้อง นี่ครับชื่อ ปลาหมอไทยครับผมดูครับหน้านี่ครับ ปลาหมอไทยเป็นอย่างนี้เองนี่ โอ้สวยงามมากพี่น้อง สวยงามจริงๆครับ ตัวนี้ปลาอะไรนี่ ตัวนี้คือปลาทับทิม หรือปลานิลแดงโอ้ สวยงามมากครับ ดูดิ อืม ตัวนี้สวยงามสวยงามมากจริงๆ ส่วนทางนี้คือปลาอะไรเอ่ย ปลาตะเพียนขาวหรือปลาตะเพียนเงินครับผมนะ น้องนี่ครับ โอ้สวยงามแห้งพี่น้อง คนจัดไว้สวยงามจริงๆครับนี่ดูดินี่ ข้างในก็ทำแบบจำลองเป็นเหมือนปะการังครับผมนะ อ่ะสวยงามมากครับโอ้ข้างในจะมืดนิดนึงครับผมเดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงนะ โอ้มาฝั่งนี้ครับผมนี่ครับปลาเทโพ โอ้สวยงามครับผมนะ เหมือนปลาฉลามเลย <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็คือปลาออสการ์ นี่ปลาออสการ์ โอ้ปลาออสการ์เป็นอย่างนี้เองเนาะนี่ นี่ครับโอ้มีปลาหลากหลายพี่น้องนี่ เยอะเลยครับผมนะ ดูดิ คนจัดไปได้สวยงามมากๆครับ นะ เมื่อนี้พาพี่น้องมาชม ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ นะ มาเที่ยวชมมาเบิงป่า มีหอดป่าอย่างพี่น้องผมตัวใหญ่ คล้ายๆปลาฉลามอ่ะ นู่นตรงนู้นนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำตรงนี้คือ สัตว์อะไรนี่โอ้ปลาฉลามเปล่า นี่พี่น้องเมื่อกี้ล่ะโอ้ นี่คือปลาฉลามไหมนี่ มีชื่อไหมดูสิ มีชื่อไหมเอ่ย เนี่ยเบิ่งได้พี่น้อง <laughs> เออ ผมเพิ่งเคยเห็นนะนี่ ผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษมาสิบเก้าปีพี่น้องนี่ครั้งแรกครับผมที่ผมเข้ามาใน ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามจริงๆครับผมดูดินี่ โอ้ตัวนี้สวยงามมากครับผมดูดิพี่น้องตรงที่ไหนนี่ครับดูมุมกว้างๆครับผมเนี่ย โอ้สวยจริงๆครับ เนี่ยเป็นปะการัง นะ อ่ะ สวยงามมากเลยตัวนี้คือปลาอะไรดูสิ ปลาสลิดหินจุดแดงหรือปลา ใบขนุนจุดเหลืองอ๋อ เขามีชื่อบอกด้วยครับ ชื่อบอกด้วย ฮะ นี่ครับ มีชื่อบอกไหมเอ่ย โอ้สวยงามจริงๆเลย เอ๊ะตัวนี้ไม่มีชื่อบอกครับนี่ ไม่มีชื่อเนาะ ตรงนี้คนคนปิดปิดซ่อมบำรุงครับผมนี่ปลาตรงนี้เนาะบ่อปลาตรงนี้ครับ นี่มาดูฝั่งนี้ครับผมอันนี้ปลาสวายเผือกพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเขาเห็นป่ะครับปลาสวายเผือก เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมได้เห็นนี่ปลาสวายเผือกพี่น้องนี่ละ อู้สวยงามจริงๆครับนี่ สวยงามมากเลยนะนี่อ๋อโต นี่ โอ้สวยงามจริงๆเลย นี่ครับส่วนตัวนี้คือ ปลาชะโดโอ้ปลาชะโดนี่เห็นบ่อยครับผมนี่นี่ครับ ปลาชะโด นี่พี่น้องนี่ดูครับปลาชะโด พี่น้องที่เห็น มีน้ำมอน้ำนองบ้านห้องมือครับผมปลาชะโดเนี่ยเนาะ ส่วนบ่อนี้คือปลาอะไรเอ่ย อ๋อปลาช่อนครับผมตัวนี้ปลาช่อนครับนี่ กี่พี่น้องคนนอนอยู่นี่ปลาช่อนนี่นอน <laughs> ขยับหน่อย ไม่ขยับเลยนะ โอ้นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้มันนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยกำลังหาวเลยนี่ ไอช่อนนี่นอนโอ้สวยงาม ปลาช่อนครับ อันนี้คือปลาช่อนเป็นๆนะพี่น้องนี่บ่เป็นบ่เป็นของปลอมนะครับของจริงนะครับผมนี่ นี่ครับมาดูปลากระปลากรายครับผมนี่ ตัวนี้คือปลากรายครับโอ้ นี่ครับปลากราย ปลาตองกายแล้วพี่น้องนี่ เพิ่งครับตัวใหญ่ปะ <laughs> โอ้ตัวนั้นไม่ต่ำกว่าสองกิโลเลยพี่น้องนะ ปลาตองกายเนาะ ส่วนบ่อนี้คือปลาอะไรเอ่ย ปลาแรดเปียกพี่น้องนี่ ฮะ เออมันสีออกแบบนี้เนาะแปลกๆเนาะ เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ ในบ่อครับเพิ่นก็สิมีเขาเรียกท่อออกซิเจนนะครับเนาะนี่ เปิดไว้ตลอดเวลาครับผม เพื่อให้ปลามัน อากาศมันถ่ายเทครับผม เพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำปลามันก็เลยสดชื่นครับผม ถ้าไม่มีออกซิเจนนี่ ปลาก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยนี่ปลาอะไรเอ่ยนี่ ปลาเทพาหรือปลาโอ้ คล้ายๆปลา คล้ายๆปลาสวายเนาะนี่ ดูดิ โอ้บ่อนี้เยอะเลยนี่ บ่อนี้เยอะเลยครับผมโอ้ ให้เห็นมุมกว้างนะครับนี่สวยงามครับ เยอะเลย ไป ตอนนี้ปรับแอร์อยู่ที่ยี่สิบห้าองศา <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปอุโมงค์ปลาครับผมนี่แหละอุโมงค์ปลาของแท้พี่น้องมานี่ นี่คืออุโมงค์ปลาของแท้ครับผมนี่โอ้พี่น้อง เป็นครั้งแรกครับผมที่ได้เข้ามาอุโมงค์ปลา ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับผมโอ้ ตื่นตาตื่นใจพี่น้อง โอ้ ผมเพิ่งมาครั้งแรกพี่น้องนี่ป้าโถ ข้างในนี่ครับเพิ่นก็ได้สร้าง ปะการังเทียมนะครับคล้ายๆท้องทะเลพี่น้องเห็นบ่ คล้ายๆท้องทะเลครับผมนะ เอาไว้เนาะฝั่งนี้ก็จะมีครับนี่ เป็นเหมือนกับปลาอะไรนี่ มัน ดูดิครับโอ้สวยงามจริงๆครับผมเนี่ย โอ้ มีข้อห้ามครับห้ามเคาะตู้ปลาและ ยิงเลเซอร์ นะครับ โอ้เบิ่งตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้ใหญ่มากครับอ๋อถูก อีพี่น้องมึงที่ล่ะ ตัวใหญ่จริงๆครับผมนี่ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากๆเลยครับผมผมว่า ดูตาม ไม่น่าจะต่ำกว่า ร้อยกิโลครับผมนี่นี่ เนี่ยตัวนี้นะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลแล้วนี่ นี่เขาจับคู่กันนี่โอ้สวยงามจริงๆเลยเนี่ย เออตัวใหญ่มากเลย ดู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  โอ้ ตัวเล็กก็มีครับผมโอ้ตัวเล็ก นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับนี่ ไอตัวนี้ตัวอะไรนี่ โอ้ สวยงามเลย ไป ต่อไปเราก็จะไปที่ อ่าเข้าไปตรงนี้ครับผม พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ นี่ครับผม เข้ามาแล้วครับโอ้เข้ามาก็จะเจออย่างนี้ครับผมเนี่ย ข้าง ข้างในก็จะมีนี่ครับ มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนสบายๆครับผมเนี่ย นะในอุโมงค์ปลา ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดศรีสะเกษครับ ข้างบนก็จะเป็นไดโนเสาร์พี่น้องมึงจะละนั่น เป็นไดโนเสาร์ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆ โอ้นี่ครับ ทางออก อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสงค์ ชำนาญครับผม ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ